จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ได้บักม่วงมาเนาะเบิ่งเด้ออาจสิบ่เห็นหน้าผู้เฮ็ดเนาะจ้ะเป็นบักม่วงแอปเปิลแต่ว่ามันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะเป็นสิบ่เป็นสายพันธุ์ที่เขาจะกินแบบครึ่งๆอ่าสุกแหน่ดิบแหน่พี่น้อง มันหอมอันนี้หอมคล้ายๆกับบักม่วงอกล่องบ้านเราเลยแต่ว่าเนื้อในเขาเป็นจั่งใดดิวบ่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าต้องเฮ็ด นี่เลยจ้ะข้าวเหนียวมูนนั่นคือขั้นตอนการมูนข้าวเหนียวเนาะกับน้ำกะทิส่วนผสมมีอะไรบ้างง่ายๆเลยนะจ๊ะตามต้นตำรับเขาก็ทำแบบนี้เนาะ มีเกลือหยิบมือนึงนะจ๊ะ แล้วก็มีน้ำตาล ปึกหรือน้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้จ้ะ เสร็จแล้วก็จะมีใบเตยนิดนึงเพื่อกลิ่นหอม แล้วก็เป็นข้าวเหนียวนึ่งสุกจ้ะพี่น้องเด้ออืมใส่ไปโลดนี่ กินหลายก็ใส่หลายพี่น้องใส่น้อยให้มันใส่ประมาณ ส่วนผสม อ่าครึ่งหนึ่งของข้าวเหนียวเนาะคือน้ำ น้ำกะทิ อันนี้คือเป็นหัวกะทิพี่น้องดิวเติมน้ำไปนิดนึงจะเป็นกะทิกระป๋องเนาะอาจสิบ่มีความเป็นน้ำเท่าไหร่พี่น้องอาจจะเป็นครีมๆเนาะ บางคนว่ามันสมแป้งมากก็บ่รู้เนาะบ้านเฮาเว้ากันแบบนี้นี่เราจะพี่น้องใส่น้ำไปนิดนึงนะจ๊ะอย่าใส่อย่าให้มันเกินหลายกับข้าวเหนียวแห้งเด้อให้มันเกิ่งๆกันนะพี่น้อง ครึ่งต่อครึ่งอะนะอืมว่าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอาแต่ข้าวเหนียวเนี่ยเคี่ยวตัวนี้ให้มันเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยเอาข้าวเหนียวลงไปแช่ไปไปมุ่นเนาะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะ จ้าพ่อพี่น้องพอน้ำกะทิเฮาเดือดได้ที่แล้วพี่น้องเนาะ ดิวแนะนำว่าให้ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยเด้อจ้ะ เคี่ยวกับอ่า ใบเตยหอมเนาะเสร็จปุ๊บใส่เกลือลงไปนิดนึงจ้ะพี่น้อง นิดเดียว เนาะบ่หลาย อืม จิดนึงก็คือบ่หลายเลยพี่น้องเสร็จปุ๊บเคี่ยวต่อไปให้น้ำตาลปี๊บมันละลายเนาะ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็นหน้าบ่ <laughs> จ้าพ่อพี่น้องพอเสร็จแล้วพอน้ำตาลอิหยังมันละลายกะทิมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะปิดไฟจ้าพี่น้องปล่อยไว้สักพักหนึ่งเนาะดิวบ่ได้ถ่ายมันแต่ตอนลืมพ่อพี่น้องก็เลยอันม่านเอาเขาลงไปก่อนเนาะ เสร็จปุ๊บพอเขาลงไปพี่น้องคันมีน้ำแห้งๆแบบนี้ น้ำคลุกคลิกแบบนี้พี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อปล่อยไว้สักพักเดี๋ยวน้ำเขาเขาสิง่วนเข้าไปในอันโตโตเม็ดเขาเฮาเนาะ แล้วพี่น้องแล้วทิ้งมันสักคราวหนึ่งแล้วเนื้อเขาเนี่ยสิเนียนแล้วก็สิเกาะกันเป็นตัวเห็นบ่เนียน เขาแต่ว่าเขาต้องทิ่มเขาเป็นสักพักหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะโอเคจ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปเวลาเสิร์ฟลงจาน เฮ็ดเป็นข้าวเหนียวมะม่วงแต่วันนี้สิบอกก่อนว่าดิวบ่มีเม็ดถั่วเหลืองแกะคั่วเนาะเม็ดถั่วเหลืองทอดกรอบพี่น้องดิวบ่มีเนาะ ก็เขาก็บ่ต้องใส่พี่น้องเม็ดถั่วเหลืองอบน่ะ เขาสิใส่ถั่วอื่นโปะหน้าแทนเพื่อสีสันเขามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหน้าตาของข้าวเหนียวที่เรามุนแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะเขาสิมีความเงาขึ้นหน้าบัดนี้พี่น้องเห็นบ่เขาสิเซ็ตตัวดีเนาะเห็นบ่มันสิบ่แฉะคือเมื่อก่อนนี้ ที่เราเฮ็ดเอ่อผสมลงใหม่ๆเนาะนี่ล่ะพ่อพี่น้องคือพร้อมที่สิกินแล้วเห็นบ่เขาสิบ่แฉะแบบก่อนหน้านี้พี่น้องอาจจะมีข้างล่างหน่อยหนึ่งเนาะเพราะเขาจะอันด้านบนก็จะโดนลมก่อนพี่น้องคือข้าวเหนียวมูนอันนี้คือขั้นตอนเสร็จแล้วนะจ๊ะพี่น้องหน้าตาก็น่าทานอยู่เพราะว่าข้าวเหนียวเราสิเป็นมันเคลือบด้วยกะทิเห็นบ่โอเคจะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ